วันนี้ลูกค้านำกล้องติดรถยนต์ HP รุ่น F491X มาติดตั้งที่หน้าร้าน PATTEERA SHOP ถนนจตุโชติสายใหม่ครับ กล้องติดรถยนต์ HP เป็นกล้องหน้าให้ความคมชัดถึง 2K มาพร้อมกล้องหลังระดับ Full HD ทรงแคปซูลร่วมสมัย มาดูในส่วนของงานติดตั้งกันบ้าง กล้องด้านหน้าติดตั้งผ่านแผ่นใส ป้องกันฟิล์มหน้ารถเป็นรอย ให้ภาพกล้องหน้าที่ชัดเจน โดยเก็บสายขึ้นด้านบน ใช้อุปกรณ์เก็บสายไม่รกสายตา ด้านในห้องโดยสารเก็บเรียบร้อย จนถึงด้านท้ายรถ และกล้องบันทึกด้านหลัง ติดที่ฝาท้ายด้านใน ใส่ตัวยึดสาย และปรับมุมมองกล้องให้ลูกค้าพร้อมใช้งาน ตัวกล้องมี Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ สามารถเรียกดูภาพ โหลดวิดีโอ และตั้งค่ากล้องผ่านแอป GoMoto Plus ได้เลย จะเห็นได้ว่า แม้ลูกค้าจะนำกล้องมาให้ทางร้าน PATTEERA SHOP ทำการติดตั้งให้ ก็จะได้งานที่ดีและสมบูรณ์แบบไม่ต่างกัน ใครที่สั่งออนไลน์มาแล้วยังติดตั้งไม่ได้ กลัวติดตั้งไม่สวย หรืออยากได้งานติดตั้งมาตรฐานจากร้านเรา นัดหมายเข้ารับบริการล่วงหน้าได้เลยครับ แล้วพบกันครับ